กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนแอดมินลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดลุงนินนะครับแอดลุงนินนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมบนให้หลักสี่หลักห้าบนให้หลักสี่หลักห้านะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ สี่นะครับสองตัวบนนะครับท่านผู้ชมหนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลักศูนย์รองให้หลักสามเด่นให้หลักศูนย์รองให้หลักสาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดลุงนินนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลักร้อยนะครับ แอด เรนโบว์นะครับแอดเรนโบว์นะครับ หวยวงนอกตามล็อกนะครับ หลักร้อยนะครับ แอดเรนโบว์นะครับให้หลักแปดหลักเก้าหลักสองหลักห้าหลักหก จับคู่นะครับคู่บนนะครับท่านผู้ชม สอง หก สอง เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง หก สอง เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ดเลขกันนะครับท่านผู้ชมเลขกันนะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เก้า สามตัวตรงโต๊ดนะครับสามตัวตรงโต๊ดนะครับ เก้า สอง หก เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด หก สอง หก หก สอง เจ็ด หก สี่ หก หก สี่ เจ็ด แปด สี่ หก แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก แปด สอง เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเรนโบว์หวยวงนอกตามล็อกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสามตัวบน แม่น้ำหนึ่งนะครับ เลขเด็ดงวดนี้นะครับสามตัวบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมเก้า สี่ สาม เก้า สี่ แปด ห้า หก สอง ห้า หก เก้า เก้า สี่ สาม เก้า สี่ แปด ห้า หก สอง ห้า หก เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับสามตัวบนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ